กูก็สิรับเส้นคือกันระบาดเนี่ย
<laughs> ไปหา
สุขีมันเสมอมันเครือไม่พี่น้องเอ้ยเขี้ยเก่ามาบ่ได้เขาไถค้นปลูกอ้อยแล้วแหละ
ฮะ
สวัสดีได้ออกเก้าเบิดกู
มึงอย่าพูดพี่อย่าพูดพี่พูดนั่น
ฮะ
ยกแป้นก็หนีน้อยสิตก
โอ้ยมันยกได้บ่ล่ะ ไม่กูเห็นหลายแนวแท้
เออ
นายศาสตร์นายแสดงเอาสวัสดีปีใหม่พี่น้องทางภูผาม่านกันแล้วกันโดนๆที่ระเบียบพ่อมา
เออ เออ
อายุดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ ให้ถือหวยทุกงวดเด้อ ให้สวดสวดตุนตุนเด้อ ปา ไม่งั้นห้องแห้งก็มู
อย่าคนคือหลายแท้ฮะ
ฮะ
คนคือหลายแท้
มันว่าเจ็บบัตรหลายก็นี่ก็เช่น
งานฟรีดิ
งานฟรีแม่
งานงานฟรี
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อะไรงานฟรีแต่ว่าเก็บบัตรร้อยหนึ่งซื้อๆ
ฟรีแม่มึงเนี่ยไหนอีปอบ
เป็นยังไงหาอยู่ดีสบายพอยังไงอยู่สร้างกับไผ่
อู้บ่ค่อยปานไหนดอกเทศเลยไปหาหมอเมื่อเช้านี่หมอมาตกไก่แล้วกูปีเนี่ย
เอา
หมอว่ากูเป็นโรคสาราปะนะ ปีหน้ากูย่านกูเป็นโรคโบดอยู่ ที่บ่ตายแท้ทีกูว่าจังสี่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาเท่นเขาก็อยู่พ่อเขาได้ขันเขาใหญ่ขึ้นมาเร็ว
โอ้ มันก็ธรรมดานั่นล่ะ
มาบางปีไม่เนี่ยกูดีใจอยู่แต่ว่าบัดมันเมียน่ะกูให้น้ำเกียบตายวะ
เอา มึงสิไปให้น้ำมันเฮ็ดหยังไปเฮ็ดงานเฮ็ดการสงกรานต์มันก็สิกลับมาใหม่หันตัว
ว่าให้แม่มึงจะได้มันลักท้องกูไปขายสองเจ็ดพุ่นไหม
ฮะ เอาคือสิได้รับไปขายเดี๋ยวนี้
เงินมันสแตกเราเบิร์ดนี่แล้ว
เอาไปได้เงินมากี่
ยากนะแม่ตัวใช้เมื่อกูพัดเดียวบัดเมียลักท้องกูไปพร้อม เป็นตานายเป็นตานายลูกก็ได้ว่าเป็นเก้าเป็นกระบวน
อืม
บัดที่นี่ลูกไส้ไงกูน่ะเห็นตาเลี้ยวโตนเท่เลยอายุหกสิบห้าปีจังได้เมียนี่
เอา คือสิว่าหกสิบห้าปีจังไดเนี่ยมันเป็นบ้าดิ
มันเป็นกระเทยนี่แล้ว
ฮะ กระเทยเอาเมีย
เออเป็นกระเทยจนเฒ่า จังไงกูไปแต่งเมียให้ไปได้เมียก็ได้เมียแค่บ้านห้วยซ้อนี่ล่ะ แต่ว่าลูกไผ่กูน่ะบ่แม่นคนเด้
เอาก็สิว่าบ่แม่นข้อมันเป็นหยังฮะ
มันเป็นอสม
เออนั่นก็แนวมันดี แนวมันดีนะมึงป่วยนะมึงอย่างสิได้รัก การรักษารักษาดูเป็น
มันสิดีแม่มันยัง
ฮะ
ดีแล้วลูกไผ่ผู้อื่นลูกไผ่กูเป็นจะสร้างขึ้นที่ตายเนี่ย
เอาก็วางสั่น
คันว่าเป็นอสมว่าสันคันว่าไปหยอดน้ำยุ่งไล่ว่าสันหยอดดีโพดเนี่ยผู้อื่นน่ะ
อืม
คันว่าอีหลามาหยอดเฮี้ยนงาเนี่ยยุ่งตัวทอพ้วยเนี่ยก็มาหยอดเนี่ยกู คันบอกมาน่ะกูศูนย์โหลดให้เนี่ยตั้งแต่ไปหาสแต็กตะบะฮุ้งโง่พื้นกูอยู่ในบ้านต้นตัว เป็นตาสั่ง ตาสั่งกันมามาเฮี้ยนมาสร้างจิตแลนเขาไปสอบสิทธิ์ไหมเสียไหมกูว่าใส่ขนาดกูว่าท่านตายได้เนี่ยคันกูตายที่ซ้ำใดมึงว่า
เออ
กูเศร้านี่โทษมาว่าสิบวชลูกกูจักสิไปหรือว่าไปกูสร้างหนังหนามันเนี่ยมันพากันเห็นเอาโลดกูวางสิมันก็คือลูกสาวลากูลูกสาวลากูนี่จังเป็นก้าวเป็นกระบวน
แม่นบ่
โอ้ยพูดอะไรยุ่งเมียนอกกูได้ลูกกูกระไร
ดี
อืมโอ้ย
อยู่ประเทศใดล่ะฮะ
ยุสวีฟง
ฮะ อีปอบเงยมันไม่ดอกอันสวีพง
ยังสั่น
แต่สวีเด่น
เออ สวีเด่นนี่ละเขาส่งเงินมาให้กูเดือนละสามหมื่นกูก็เลี้ยงลูกให้เขาผู้หนึ่ง
ฟ้า เออ
ลูกเขากับผู้ยิ่งซ้ำดอกหลานกูก็ได้หูหูเอาไปอยู่น้ำระเบียบนั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเป็นดาราแล้วเป็นลูกพระเอก
เออ อีไฟไหนอีตับเตี๋ย
เอออีตุ๊กตาตั้งน้อยๆนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ไปถ่ายละครถ่ายหนังสองเดือนสามเดือนแล้วทั้งอีสานตุ๊ดซี่ทั้งหอแต๋วแตกมันไปหาเงินหาข้ามหมานขึ้นอย่างเดียวเทียน
อืม ฟ้า
ก็เคยเอวเคยขอได้หลานกู้
เอ ยนั่นแหละ
โอ้โหได้กินเนี่ยกินเนี่ย
อีไม่ไง อีไม่ไงอีไม่ไงอีไม่ไง
ทั้งมาถือหัวมันสักแล้วหันน้องอีปอบเนี่ยโดนหาพ่อมึงที่ยาประสาทมึงเบิดจี
เอาดีดเนาะ
ดีจัง
นี่จะนอนมายังเกิบนี่
เอาขึ้นมาให้กูแต่แม่ ก็สมย่องสมปอว่าหลานกระไดบ่เป็นจัง
นี่ฮะ คือว่าหลานมึงหู
เอาหูเป็นบางง่ามล่ะเด็กน้อย
โอ้ยยาย
เดี๋ยวมันถือ
อืม
ไปขอเงินแน่
นั่น
นี่ยังเกาะ
ไปขอเงินแน่
แม่มันก็ท่านส่งมาพ่อบาทได้เดือนนี่เด้อ
อ้าวแม่เราโทรบอกคอยว่าโอนเงินใหม่ก็แล้ว
สองร้อยตั้งมือก้อนนี่เว้ย
สามหมื่นผุน
อีปอบเงย สิบอกหลานสองสามพันกับว่า
ซื้อเลขไว้แล้วละ
โอนมาอย่างไรก็ซื้อแต่แต่เลข
ซื้อหาพ่อหาแม่มึงหยัง
อาเทียมันถือ
มันมาถือจังซั่นนี่ละ
ก็ถือจังไหนมันบ่มีแปดจะซื้อได้งวดนี่ ขันมีแปดกับมึงเอ้ยกูสิล่างานจักอาทิตย์หนึ่งกูล่ะ
แต่กูล่าน้ำนี่
งวดว่าหันนั่นงวดว่าหันนั่นเห็นว่าเขาฟันเก่า
เออ
กูซื้อบัตรสู่เก่าบ่ซื้อแตะเก่าเจ็บ
ละซัวไหล
ซื้อหลายมาไหนงวดนี่
งวด เขาได้ซื้อหลายซื้อพอฟังอันนี้ตัวตรงมา
อันนี้ดิ
อันนี้ตัวกลับมัน
นี่ไง
อืม
ตัวกลับคืออะไรก็ตัวตรง
ก็ไปซื้อซีเทียมผมเนาะ มันอันมันวางใจเกินกูก็คูณสองเข้าไปอีก คำว่ามาหอดหูก็แล้วดังประเดี๋ยวก็บ่ออกดอกเลข
<laughs> มันบ่มีสุขนะ
เอามาเอามาเงินเอามา
จะมาแอวหลายเงินเดี๋ยวผู้เฒ่าออกกูจะให้ดอก
กูฉี่กูนี่ มึงว่ากันว่าจังซี่
เออสัญญาจะให้มืออื่นเขาหยุดฉลองศาลามึงเห็นว่าอบตเนี่ย
มึงสัญญาเด้อ
เออสัญญาสัญ
อย่าตัวเด้อ
ก็ตัวดอกอีหลา
ตัวหมาสีแม่มึงเด้อ
เลี้ยงมาดากับน้องหลาน
ว่าบัตรกันนี่ไม่ไงกับลานนี่ก็ได้
ยังไง
อืม
มื่อนี้ใครไปโรงเรียน
เป็นอย่างอีหล่ะ
คุณครูเราถามคอย
ถามมาจังไหนลูก
พอโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
โอ้มึงอยากเป็นครูอยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี
ผิดนอผิดเนี่ยอีหามึงเลย
เอาอาชีพ
ไปโรงเรียนมึงได้หยังไปโรงเรียน
ได้ผัว
ฮะ ไปโรงเรียนได้ผัวปันแค่บ้านห้วยซ้อด้วย
อายุนี่ก็เป็นบ่
เป็นหลายอยู่
นี่ไง
อืม
อาจจะได้เบิ่งข่าวบ่
ข้าวยังอีล่ะ
อันเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะ
เขาพาขึ้นโรงแรมน่ะคดีมันท่านแล้วยกกูเลี้ยงตัวมันอยู่
อู้คอยเบิ่งแล้วคอยยาน
พยาน
เอามึงมึงย่านเขาข่มขืน
ยานเขาบ่ซึ่ง
ย่านเขาบ่เซิงกับบ่ญาดอกอีหลาไม่ไงสิพาไป
ไปใส่
ไปลงหน้าดากท้อง
คืออยู่นี่
โลกกับผู้ใด
เอาก็ลงกับอันอาจารย์แม่นนะเนาะ
เฮ้ยอาจจะพากันไปดีบ่
เออกูสิพาไป
เอาชอบมึงกันบ่
อ้อมแบบไหนล่ะ มาเท่น ฮะ บ่เป็นหยังงวดว่าหันมันขาดว่าเป็นหยังงวดนี่เอาไม่ก็ได้ สาธุเด้อผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ดากนี่เด้อ
เออเอาเอาไม่ไงไม่ไง
อิหยังล่ะ
เขาถือใครหำคอย
อีปอบเอ้ยของงานไปหาลินเนี่ย
ท่านน้อยๆคือบ่ใหญ่ปานนี้ล่ะ โอ้
ว้าย แม่มึงเอ้ย กดหัวขี่แล้วนี่
ให้ตัวแว่นตากูบ่แตกอ่ะ ตดเมียมึงตดมานี่
เห็นไหม เห็นว่ากูก็จะอายคนอยู่เด้อ กูบ่มามึงเล่นเด้อ
เรียนแมวนี่เลยตะดากมึงซ้ำนี่ดากกูสิซ้ำใด
เป็นยังไง
ดำปื้อแล้วตัวลำโพงมึง
ไม่ไง
ยังล่ะ
ยังมีข่าวใหม่ก็ลงนาด่างท้องอีก
เอาอีหยังอีกคะนี่
อันเขาคบคืนผู้เฒ่านะนะ
เว้ยเขาบอกเป็นทายาทเหมีแต่พูดตะปานซะเดี๋ยว
เออ ไม่ไงนั่นทั้งไหวทั้งวอน
ก็ว่าจังไหนเขาย้ายน่ะ
โอ้ยยังสี่ไม่ไงถอลาไม่ไงเห็นมีแขวอยู่สองเหลี่ยมพอนะ
บักผู้ไล่มันว่าจังไหน
อยู่ตอนนี้เฒ่ายำยางเออมึงมีแขวสองเหลี่ยมกูสี่สองเทียบนะโอ้ยคอยเบิ่งละคอยสรุป
ไม่ยังไงไม่ยัง
เอา เอาไปใส่
มึงไปซ้าย
กูไม่อยู่หนีสี่เหลี่ยมมันข่มขืนอยู่ใจ
เอ้า ว่าให้ย่างไปในเฮงแลนใส่
ให้ก็ไฟสิใหม่ถิ่มอีปอบมึงย่ำใจ
โอ๊ย
แต่มันใส่ประโยชน์ในเปียง
เท่าปะนี่ก็ยังมักเซิงอยู่
แต่มึงยังเซิง
อยู่ซ้าย
เซิงกับเซิงหน่อยจะว่าตาหันบุตรง
พี่น้องโมโหมันก็บอกเพื่อนเนาะ
ต้องทาบาเมียวาลาไปหาซึ่ง
เอานางนางเขาพี่เนี่ยจะว่าถูกฟัง
นั่น
อันข้าวไร่บักข้าวได้บัดนี้
ข้าวไรยัง
อันพ่อใหญ่เขานั่นแหม
ยังล่ะ
เราเรียนสู้
มันมีเมียน้อย
เอ้า
มึงรู้จักลักษณะอีเมียน้อยบ่
เห็นบักชาด
เอาสู้กูฟังเดี๋ยวนี้
อ่าหัวงอกงอก
หัวงอกงอก
อืม
เป็นจังไดอีกรูปร่างมันน่ะ
ใช้เสือมะหอม
แขนสั้นหรือแขนยาวลูก
แขนยาว
อ๋อเป็นจังไดอีกล่ะ
ทางในเป็นเสือบักกะแรง สีเขียวนิน
เดี๋ยวมันเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยอีหากอะไรเนาะ
โอ้ โอ้ย โอ้ย
ท่านพี่
เอาหัวกินไม่รอดสู้นะ
บอกมึงเออ
รถบัสมาจอดจากเที่ยงกูไม่มีเวลาหอดสื่อรถ
เอาจิตตายก็ยังใส่แป้มเปิดอยู่ป่านอสมอบ้านหวยซ้อรถ
เอา บ้านหัวชอบมาใส่ที่ตีหา
ซุ่มมาผัวตะหน่อยอันเงียวบอยู่ใส่คือมึงนี่ล่ะ มึงจะเป็นเมียน้อยผัวกู
ไผว่า
บ้านกูว่าเนี่ย
ไม่ไงเขาลืมบอก
อืม
ให้ฟัน
ตีกระโหลกแตกได้อีฮาเนี่ย
มาเอาเงินก่อน
โอ้เมียเรามา
นี่บ้านเต้าหยอง
แม่พักบ้านเต้าหยอง
เนี่ยมันจะเมียงเลยก่อ
คุณ เจ็ดแวว
ขอบคุณค่ะ
เอา
เอาได้เงินแล้วกะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ข
กูเฒ่าไปได้ยังพากูเหตุอยู่
นี่ไงจะสิไปใส่ก็แต่งตัวดีแท้
โอ้ยเขาว่าสิบวชลูกไปจะข้าวไปโป่งผมแล้วก็มาไปจะโตนหลานไป
จะเหมารถไป
ของพ่อเหมาดอกยางไปในบ้านเนี่ยคุมโรงเรียนนี่ ผู้ใดอีก
ผัวกู โอ้ยกินข้าวได้แล้วผัวเอ้ย
พี่สมมาแหล่แต่ผัวมึงไง
เขาดูดข้ออะไร
ไปไปไป
เดี๋ยวเอารถก่อน
ฮะ
ก็ขับออกมาเลยขันรถอะไรดีกันเราจะไม่ได้ตากแดด
ฮะ หลานมึงเป็นดาราออกรถตีฮะ
โอ้ยฟอร์ดได้เจอขี้ดีเขาจะตายต้องเขาว่า นี่นี่พี่น้องขี่ไปตลาดตะลี่ขี่ไปให้ไปหน้าก็ซื้อโลดรถฟอร์ดก็มีเงินขายอ้อยขายมันได้ซื้อมาขี่คนละคันสองคันเลยเฮ้าไปขึ้นรถ
แม่น เออไปไป
นี่มันจะมันเลียเชียงอ่ะ ว่ามันรถกระบะมันนี่แต่มันรถบักกะ
หลีกเด้อหามีการตายเกิดขึ้นว่ารับรองเด้อ อาผู้ใดครับ
ไอ้ไอ้อีเต้น
ไม่ไงเดี๋ยวสิครับ
อีเต้นขับอะไรมันชอบสิ่งนี่นี่
แม่นมันก็สิหอดไปมาหาขึ้นมา
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไง
ฮะ
ค่อยจะตามคอย
คุยจังไหนไม่ยิ่ง
มันนี่ใครครับเอง
นั่น
หยอกกันปานหัวเล็กเล็กน้อยมันจะหอดใช้เป็น
เออ
งับไปบาน
ฮะ
งับไป
เอาคือสิได้ยับ
หีกูว่าหวีบอน
ปานมันไงปะนั่น
มึงเห็นว่าโกบักขามข้างหลัง
โอ้โห
ทั้งไงทั้งสม
มันกับบ่ผิดแล้ว
หืม
เจ้าบ่นั่งคาบเนาะ
นั่งคาบหยัง
นั่งคาบบอสนี่แหละ
นั่งคาบบอกเดี๋ยวได้เท่น
นั่น สัวทั้งมือใหญ่สัวทั้งลานบัดนี้
เป็นหยัง
เรียกไหมกูสิบอก
โอ้ยนี่เนาะ
เอาเจ้าเฮ็ดเป็น
แค่เป็นจะเป็นสัวจังซ้ำสักทาง
ใส่นางคาบ
เบิ้ง ภาพบอนี่
โอ้ย อันนี้กูเฮ็ดเป็นดอก
ก็แม่นเตี๋ย
มึงน่ะนั่งแหนบอก ยังอีกของฝากมาหลายเขต
ไปอ่ะ เออ
ยังคะนี่ ฝากไปให้ยายน้ำ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ยายหาบ่
เออไม่กูเนี่ยทับกูขั้น
เอาชุดยายอย่างที่กะหรี่แท้ เขาที่ใส่เป็นมานี่
ขอบคุณค่ะ โอ้ยกูใส่ไปไหนกูไปเมียกูก็ได้
โอ๊ย ผู้หญิงอย่างก็มีเมีย
เอาแต่มึงยังมีผัวดิ
ไปกันไปกัน
เอาเร็วๆเร็วมันสิบ่หอดเงี้ยงานเขา
ไว้ใจว่าได้เด้อพี่น้องตลกรับอย่างนี้ โอ๊ยเอามา
ใส่ละแฮน
นี่ละ ฮีกู
ฮะ
ฮีกู
ฮะ
ฮีกู
เอ้าหียังคือเรียนลึกจังสั่น ไม่ไงมันคือว่าไป
ไปแม่มึงสิมึงบ่ยันน่ะ
เออขันยันอีไป
ยันก็ไปก็มอไซค์อ่ะยันซะ
ไป
เนี่ย
ไม่ไง
ยังเยอะ
หำเจ้าแป๊ด
ยันรถมันเป็นยันกูจะมันมึงปึกมึงหนาเนาะ
ยันรถ
เออ
ไปไปโอ้
ไป
ปานเตะตะกร้ออีห่า
กอดกูปั่นเซี่ยวไว้
โอ้ยอันตัวไหนอีกเนาะงวดหน้าเนี่ยเนาะ
นี่ไง
อืม
สูตรปัญหามาหันไปใส่แล้ว
ใส่อยู่แล้วมึง
ก็คือว่าใส่
กูประกาศใส่
มันเป็นยังไง
มันเป็นจังซี่
ป้าหา มึงใส่สุดนั่นกับกับหมอกับเพชรนี่เลยหา
นี่ไง
อายุสิบห้าแล้วมาเป็นสาวรำวง
โอ๊ย
แม่ วัด เก่าสุดมาใส่
พี่น้องเขามาให้บ่ใส่แล้วก็สิเครียด
จะมาสูตรอย่างดอกมีหอดไฟใหม่
ก็มามือ
สุดบางสกุล
ก็ว่าเดี๋ยวนี้แหละลูกล่ะป้าดเพราะว่ากัดหัวมึงก็หน่อยบ่เศร้าเลย
ว้าย
ผมโลนเบิดสุดสิน
อามา
โอ้ยก็คือสินไหมกูให้แท้
นี่ไง
หืม
จะมาคือท้องแปดพันบุผาเถอะ
เป็นจะล่ำแจกเข่าพอมึง
เอาห้านี่สากลนรนายบรรลาย
โอ้เขาอีเนี่ยก้อนเนี่ย มันหมาผู้ใดมาใหญ่มัดเนี่ยกันอยู่นี่ โอ้ลูกไผ่กูตัวนี้
สกิดสกิด
สวัสดีลูกไผ่ปากประแดก
ไอ้ยา ผู้ตายตาย มันคือผ่าคุ้มกองเถอะ นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์ เสียงอีสานชุดสิบสอง
ใช่แล้วค่ะ
เอาเหรียญมึงหัวแมวไม่อย่างนี้
กะที่หัวต้องกูหัวมันมึงแต่งมาขึ้นเลยเร็ว
กูมาให้กูขุนมึงไปหัวขว
ใช่ละผู้ให้
อืม อุ้ยตายตายกูขอทวงมึงอีกแน่
ทวงมาได้หนู
โอ้ยไข่แม่กะลีรุ่นนี้คือที่มาตั้งบาร์พุ่นเนาะ โอ้ยเปลี่ยนว่าคือกับเจ้าเปลี่ยนซะหลวงพ่อมือหนน้ำมนต์ให้มันนะเด้อ
ฮดแต่มึงนี่แหละตอนเนี้ย
เป็นอย่างไร
ก็คำยาบอกว่าแซ่บโคตรแม่มึงกระโดดกระเดียด
อันที่ว่าอย่างก็ดีแต่ก็ว่าสิ่งที่เสื้อมึงไปนั่นเด้อ
เอามึงว่าพอดีมึงว่าผมจะหาหันขาไปทางตะวันออกดีกว่า
เงี้ยกูนะเงี้ยกูนะ
เอาปฏิโทษกูยังอดเหลือกันคนคือกันสมัครกัน
อันนี้
สูตรกันบ้านโบสันกูยังมันเราเลี้ยงขายกันมาถ่ายนะ
เอาเลยไม่ไง
เอาแล้วลูกไผ่ซุยๆกูอยากคุยหน่อย
ตีมันเลย
มึงจะซดผีตีนสิวะพี่มึง
เอาเลย
ที่กองเงาบ้านป้าบักเน่านี่ก็ได้
อ้าวก็เป็นก้าวคักแท้เป็นแม่จะมาสอนหนีไปหาคนฟังตลาดเงี้ยไปเจ๊
ถึงกูว่าตาย หอนแมงเพิ่นเปียก
เป็นแม่ถึงว่าเป็นหมา
ไม่บ้านใครก็โดนไปนี่เขาขากันแล้วดิจะกล้าตีกับเรา จะกล้าตีกับเราก็ไม่ไง
ก็ต้องเป็นแม่กูตัวภาษาลูกไผ่ตัว
เอาเลยหาเอาเลย
จะกล้าตีกันไม่ได้ใครบอกพะลุง
พอลูกแม่ที่ผู้หญิง
พี่พี่พ่อลุง
ผู้ยิ่งดี
อีหยังแหนสุดมันคือสอยแห้งเสร็จ
ไฟไหม มาเขาจะตีกันดีๆใครเป็นกรรมการให้
อ่ะ
นี่เขาจะกินเส้นกลางเส้นกลางเส้นกลางผู้ใดอยากเส้นกลางผู้นั้นเก่ง
กูแกกูแก ขนมกู
เอ้า เอ้า
โคตรโคตรของกูแท้
อีปอบ
แม่
แม่ เป็นจังไดแม่
Slow motion
ตายแล้วแม่กู
โมโนไม่ภูมิใจเสนอ
ได้สุดไม้เผาพร้อมกันพอดีเนาะแม่เนาะ
กูเท่าแล้ว เผาแม่มึงตี มาซาบันนี้กูจะวัดโรงพยาบาลที่หากินน้ำมึง
โอ้ยสุดแม่แม่
ย่าเท้าเจ็บไหมคะ
หำ
เจ็บลาเอาแม่ลูกแม่ลูก
อ่ะไม่แล้วไม่ใช่แม่กูเมีย
อ้าว
ไปก็ได้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เอา
เออ
เขาตีกัน
เพิ่นสร้างเรื่องกันที
ว้า
สั่งเลิกไม่ยังไงสอดแจ้ง
อันเที่ยวกุรติ เสียงยังนะนี่แซ่แซ่ยินเสียงหมากันกันทีเดียวเสีย โอ้ห่วย อยู่จังเฮียนงานจังไหนจะมาผูกหมูไว้จังสี่แบบนี้ไหม
ตบปาก
อะไร
หมูที่ไหน
อะไรอ่ะ
จิ้งหรีด
อยากเห็นผู้มันด้วยไหม
จิ้งหรีดทำไมดูขาวจังเลย น่ารักที่สุด เบิ่งไปมากๆก็เป็นตะข่ายอยู่ตลอดนะ
สักดอกไหมคะ
ว้าย นี่บัตรได้มาเนี่ยเอาเป็นดวงโคแล้วบัดนี้ เอาพันเข้าไป
เอ้ยเอ้ย
เอาไปหาไปเมี่ยมบัดนี้
แม่มึงจิบเอาขวบมาละ
โอ้ยขึ้นแล้ว บอกว่าได้หรอกอยู่ในนี่ละมึง
เออเออตายขาด
เอาดีๆเรื่องยายขาดขาดพอหนาเนี่ย
เอายังสังข้างนี่กินอยู่นี่หมาจีนี่เจ๊
ว่าทานกัน
โอ้ย
โอ้ย ยันขยันคักเนาะแม่คุณเลยสุดไม่อยู่
สุดไม่มาเกลียดกักแท้
ผู้เฒ่าทีเนี่ย
โอ้ยคนคนคน
เออ
โอ้ยผู้เจ้าเขาบอกว่าเราลุกขึ้นแล้วนี่เฮ้ยยายลุกขึ้นจะลุก
ว้าย
ตั้งเอา เป็นอย่างพอคืออุ้มหลังปุ๊บไปนึง
ยายนี่จะไม่จะมากุยแท้
แกไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
โอ้ย กินบะหมี่แห้งแก่น้อหนอ
ไอ้จังไหนบัดนี้พ่อใหญ่
จัดการให้แกหน่อย
ใครอยู่กับพกมาลำอยู่นี่
อะไรเหรอคะ
อ่ะก็สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นน่ะเนาะ
อ๋อ
อายายอ้าปากขึ้นเขาจะรับกินไหน
โอ้
อ่ะนะเตรียมตัวนะ
เออ
เออจังสี่นะแม่
อ่า
ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อ่ะสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ๋อ
ใช้แล้วดี
จ้า
ฉีดเพียงหนึ่งที
ค่ะ
หัวซี่อยู่เหมือนคืน
พ่อใหญ่ฉีดให้หน่อย
ได้เลย
ไป
มาดู
ว้าว
มาดูแผนที่ประเทศไทย
อ้าวมันคาอยู่เฮ้ยตัวเดี๋ยวนะ โอ้โห
โอ้ย อย่ารูปปานนั้น
มันก็หมีแพนด้าที่ออกลูกแท้
ไม่เหมือนหมีแพนด้าหรอกเหมือนกบงอยฝั่ง
นี่เหรอที่เขาเรียกว่าภูผาม่านเนี่ย
นะ
อุ้ยไก่ไก่อีน่ะผู้ผาม่านกูมาเที่ยวแมวเนอะสนใจมาเข้าพักโฮมสเตย์ไหมคะ
ไม่หรอกแปดร้อยนุ่นแพง
อันนั้นเตรียมตัวนะ
ไม่พ่อใหญ่
ไอ้หอมหรือยังดม
โอ้ โอ้ย โอ้ย เราหายใจบ่ออก อืมไปยังไงพ่อใหญ่อากาศทางใน เอาอีนี่ แป้งกับสอนกันคิ้วแปดหีมึงนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
โอ้ย ไหนลงไป
อย่าเท้า
ยังอีกวันนี่
พ่อใหญ่อันนี้เลียหีหนู
โอ้
เขาหน้าใส่ซื้อเขาลิ้นดำนี่ก็ได้
แม่
ยืมผ้าหน่อยค่ะ
เช็ดออก เช็ดออกเช็ดออก
โอ้ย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 
อ่ะคือ
โอ้ยตายรอบสองแล้วกูอ่ะ
เอา
เจ็บทั้งเหม็นเลย
ว่ามันคุยอย่างเดียวว่าแมนตัวนี้แม่
ไม่อย่างพอ
แต่ได้แท้ย่ายนี่แล้วกินดิบตลอดเหรอตัวนี้
เอาคือว่าอังสั้น
เมื่อวานจังทันจังได้นี่แม่ขี้กระตือกแล้วออกแล้วนี่แม่นี่
ว้าย
อย่าดึงอย่าดึงมันเป็นฉีกกระตือก
เฮ้ย
มันว่ามันฉีกกระตือก
เอาให้
มดลูกกู
ไอเบส ยี่สิบเอา
พัด
แกมึงติดยึดที่หัวกู
จะมาเปียงฟง
ก็ต้องหัวเอากับแก้ม
มาถอดเร็วๆควักอยู่ปานไหนกับว่าเบิ้งกูจักเม็ด
เป็นหยัง
เนี่ย
อะไรนี่ซุปกองเงาโทษมานั่งบอกเขาถ่ายอยู่วัดคุณน่ะ
อายุวัฒน์พุทธิ
เออ
ชักชายใหญ่เรียบเดินทาง
มามาเร็ว